การเปลี่ยนรูปแบบของสนามพลังออร่าหรือการเปลี่ยนผิวหนังทิพย์ใหม่ แต่กระบวนการที่เป็นไปในทางตรงข้ามกับกระบวนการที่กล่าวมา ก็อาจจะเกิดขึ้นได้กับพวกคุณหลายคนที่เป็นผู้ตื่นรู้ ผู้ตระหนักรู้แล้วด้วย เพราะว่ามีพวกคุณหลายคนที่บรรลุถึงขั้นสามารถเข้าถึงความเป็นตัวตนหลากมิติที่กว้างใหญ่ไพศาลของตัวเองได้แล้ว เพราะว่าโครงข่ายคริสตัลไลน์ หนึ่งสี่สี่ เอื้ออำนวยให้สามารถเข้าถึงมิติต่างๆได้มากขึ้นนั่นเอง ผลของมันก็คือสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าภายในของพวกคุณจะดึงดูดกระแสพลังงานเข้ามาสู่ตัวมันเองอย่างมากมาย จนทำให้ระดับพลังงานพุ่งสูงขึ้น จนเกินขีดความสามารถในการเก็บประจุของสนามพลังออร่าของพวกคุณเอง ในกรณีนี้จะทำให้เกิดการยืดและการขยายตัวของสนามพลังออร่า เพราะว่ามันรับพลังงานเข้ามามากจนเกินไป โอเวอร์โหลด จนทำให้เกิดการรั่วและฉีกขาดของสนามพลังออร่าเป็นการชั่วคราวได้ ซึ่งจะทำให้สูญเสียพลังงานไป แต่นั่นก็หมายความว่าพวกคุณกำลังลอกคราบเพื่อเปลี่ยนผิวหนังใหม่อยู่ ส่วนหนึ่งของการยืดขยายเพื่อการเปลี่ยนรูปแบบจำเป็นจะต้องมีการชำระล้างร่วมอยู่ด้วย ความเป็นหลากมิติของจุดประสานมิติทั้งหลายและกระบวนการเลื่อนระดับขึ้น พวกมันก็คือเตาเผาในตัวมันเองอยู่แล้ว ซึ่งจะช่วยผลักดันให้ปัญหาต่างๆผุดขึ้นมาสู่พื้นผิว เพื่อให้คนผู้นั้นได้มีโอกาสเผชิญหน้ากับมัน และปลดปล่อยสิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ฝังตัวอยู่ให้หลุดออกไปเร็วก็ย่อมดีกว่าช้า นี่คือเหตุผลว่าทำไมปัญหาอุปสรรคทั้งหลายจึงพากันผุดขึ้นมาในชีวิตของพวกคุณหลายๆคนมากมายนัก การพยายามที่จะกลบเกลื่อนมันไว้หรือเพิกเฉยต่อมันเหมือนเดิมนั้น ก็รั้งแต่จะทำให้ปัญหานั้นๆเพิ่มพูนและกลัดหนองมากยิ่งขึ้นไปอีก ปัญหาเหล่านี้ถ้าไม่ได้รับการแก้ไข มันก็จะทำให้เกิดความเครียดขึ้น และจะทำให้เกิดสนามพลังที่จะไปทำปฏิกิริยาให้เกิดการกลับขั้ว การล้มเหลวของวงจรไฟฟ้า และการรั่วไหลของสนามพลังออร่าของพวกคุณได้ ที่รักทั้งหลายจริงๆแล้วมันมีศาสตร์ชั้นสูงที่เกี่ยวข้องกับความแข็งแรงของสนามพลังออร่าอยู่ และมันก็ไม่ใช่ศาสตร์ใหม่แต่อย่างใดด้วย เพียงแต่ว่ามันถูกลืมไปเท่านั้นเอง พวกคุณคนใดที่ปรารถนาความก้าวหน้าทางด้านจิตวิญญาณ และปรารถนาความสมดุล ภูมิปัญญา และความรู้ จำเป็นจะต้องเข้าใจ และเรียนรู้มันใหม่ทุกๆคน สนามพลังออร่าที่สมบูรณ์จะช่วยให้คนผู้นั้นสร้างตาข่ายคอสมิกขึ้นมาใหม่ได้ และจะทำให้วงจรไฟฟ้าของสนามพลังออร่ากลายเป็นระบบ สิบสาม ยี่สิบ สามสิบสาม ได้ รวมถึงจะทำให้จิตสำนึกขยายตัวไปสู่ความหลากมิติ แบบคริสตัลไลน์อีกด้วย ส่วนสนามพลังออร่าที่มีการฉีกขาด จะทำให้เกิดการรั่วไหลของพลังงาน และการรั่วไหลของพลังงานก็จะทำให้เกิดความเครียดขึ้นในวงจรไฟฟ้าของกายเนื้อ ซึ่งถ้าการรั่วไหลนี้ไม่ได้รับการแก้ไข มันก็จะนำไปสู่การกลับขั้วของสนามพลังออร่าแบบเรื้อรังขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้จิตตก รู้สึกหดหู่ มีอาการอ่อนเพลียแบบเรื้อรัง นอนไม่หลับ ปวดหัวแบบไมเกรน น้ำหนักลด วิตกกังวล และอาการผิดปกติที่น่าเป็นห่วงอื่นๆอีกเล็กน้อย แต่ปัญหาทั้งหมดนี้ก็สามารถแก้ไขได้ ตอนนี้พวกเราอยากจะสนับสนุนให้พวกคุณตั้งใจศึกษาเรื่องนี้ให้ดี แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่พวกคุณจำเป็นจะต้องเข้าใจก็คือ มันมีแหล่งกำเนิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่มากมาย ที่เป็นสาเหตุของการเกิดความเสียหายของสนามพลังออร่า และสามารถทำให้กระบวนการเปลี่ยนรูปแบบของพวกคุณติดขัดหรือล่าช้าได้ เพราะว่ามันจะไปสร้างความเสียหายให้กับวงจรไฟฟ้าของสนามพลังออร่าของพวกคุณ เป็นการชั่วคราวไม่มากก็น้อย เหล่านี้แหละที่ทำให้พวกคุณจะต้องรับมือด้วย ลองจินตนาการดูว่าถ้ามีรอยรั่วเล็กๆ เกิดขึ้นบนยางรถยนต์ของพวกคุณ ถ้าพวกคุณปล่อยละเลยไป ยางรถก็จะต้องแบนแน่ๆ และรถก็ไม่สามารถไปต่อได้อีก สนามพลังออร่าของพวกคุณก็เป็นแบบเดียวกันนั่นแหละ ข้อความสื่อสารทางโทรจิตจากมหาเทพเมตาตอนนะคะ ขอขอบคุณเพจ God Journey โดยคุณudomkietมาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ